โอเค everybody สวัสดีท่านผู้ชมครับคิดถึงเสียงผมจากไมค์ตัวนี้ไหมอ๋อโหไปเที่ยวมาหลายวันเหมือนกันนะครับกลับมาเมื่อวานโอ้โหเฮียจัด sorry ด้วยนะครับผมเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Best นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับแล้วไปในวันนี้นะครับผมทุกคนครับบอกไว้เลยว่าเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างงงในตอนแรกเพราะว่าผมไม่ได้เล่นหลายวันนะครับก็ถามคนใน clan ถามพี่วิทย์นะครับพี่วิทย์ก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับคือมันจะเป็นรถที่ drop อยู่แถวเมืองอะครับอ่าและคนอื่นเขาก็บอกว่าเออต้องไปทำภารกิจก่อนเพื่อที่จะขับรถคันนี้ได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยมันก็มีอ่า lucky draw นะครับผมที่เป็นรถเจ้าตัวนี้แหละแล้วก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับและทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าผมน่าจะเปิดไปแล้วเพราะผมมีตัวละครมันไปแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้แอบเปิดไปแล้วแหละแล้วก็อ่าเรียกว่าก็ได้ลองมาหนึ่งตาแล้วผมก็พอเข้าใจแล้วนะครับเอาล่ะโดย ซี พี ที่เสียไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่าขึ้นได้แล้วกันนะครับผมก็ลืมแล้วก็นั่นแหละครับผมก็เปิดมาเหมาหมดเรียบร้อยนะครับเสียไปกี่ ซี พี ก็จะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันเฟี้ยวขนาดไหนนะทุกคนก็ที่อย่างแรกนะครับแค่เห็นแค่นี้ก็มันก็เฟี้ยวแล้วอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โหมันคือ wingsuit หรือร่มติดหลังนั่นเองนะครับเวลาที่เราล่อนลงมานั่นเองนะครับค่อนข้างเท่เลยอ่ะเท่มากๆอ่ะทุกคนผมชอบเลยเป็นปีกที่หลายคนอยากได้แน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วก็ระดับ Legendary เนี่ยมีอยู่แค่สองปีกนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเนาะก็จะมีเรื่องของ ซี บี อาร์ โฟร์ นะครับ skin พวกนี้ผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็จะมีเรื่องของ Calling Card หรือ Charm เออไม่ใช่ Calling Card ดิก็จะมีเรื่องของ Charm นะครับผมที่เป็นรูปลักษณ์คือตัวอะไรมันน่าจะเป็นตัวแมงมุมนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็จะมีร่มนะครับรวมถึงจะเป็นเครื่องสแกนใน เอ็ม พี นะครับแล้วก็จะมีขวานครับผมลวดลายที่เป็นลวดลายคล้ายๆกันหมดเลยนะอ่า ดี สิบสาม ก็มีนะครับแล้วก็ท่าทางครับผม คือเสียงมัน <laughs> เสียงมันกวนมากอะดูดิอย่าบอกนะ โอ้โหไม่เหยียบ <laughs> นึกว่าจะเหยียบแล้วโอเคแล้วก็ตัวละครนะครับเป็นตัวละครที่มา collab กับ Call of Duty Mobile ของเรานั่นเองนะครับโดยตัวละครตัวนี้ก็ตาเหลือกมากๆ <laughs> โอ้โหตาโคตรน่ากลัวนะครับและพระเอกของเราเนี่ยครับผมนี่ครับ หลังจากที่หลายคนที่เห็นเนี่ยก็น่าจะคิดว่ามันเอ๊ะมันคืออะไรนะมันคือรถหรอหรือว่ามันคือหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับก็โดย skin เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์ซะมากกว่านะครับแล้วเจ้าตัวหุ่นยนต์นี้เนี่ยมันจะขับยังไงนะครับโดยที่ผมเข้าใจมานะครับตอนนี้นะก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องของรถ ATV นะครับมันเป็น skin รถ ATV เฉยเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การขับแบบ ATV ครับผมมันจะมีอ่าการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะครับคือการขับเนี่ยมันก็จะขับเหมือนรถปกติเลยนะครับแต่ว่ามันสามารถกระโดดได้นะครับแล้วก็มันสามารถใช้เป็นป้อมปืนที่อยู่ข้างหลังยิงได้ครับผมโอ้โหมันโคตรเท่เลยครับแต่ใครที่ยังไม่มีผมคิดว่าอนาคตหรือว่าตอนนี้เนี่ยมีแล้วก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ตรวจสอบดูนะครับว่ามันมีภารกิจในการรับเรื่องของรถเจ้าตัวนี้หรือยังนะครับแต่ว่าในตอนนี้มาแล้วผม ATV ครับ เป็นอ่าระดับ Legendary ในคันแรกแล้วก็มันไม่ใช่ ATV ผมย้ำว่ามันไม่ใช่ ATV ถึงแม้ว่าชื่อมันจะเป็น ATV เดี๋ยวทุกคนไปดูกันในเกมครับ ก็ได้ใน wingsuit นะครับผมที่ผมบอกไปว่ามันมี สอง อันนะครับ ก็มีนี่แหละเจ้าตัวแรกที่เข้ามาเลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บินคล้ายๆกันเลย ใช่บินเหมือนกันเลย แต่ว่าปีกก็จะเป็นการกางแบบนี้ แล้วก็จะมีไฟออก แต่ผมผมบอกไว้เลยนะ มันก็เท่เหมือนกันในตอนนี้นะ มันก็เป็นเอ่อลูกรักสำหรับใครหลายคนที่มันค่อนข้างเท่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวมาอ่านี้มาใหม่นะครับ ก็คล้ายๆนะ แต่ว่าปีกมันเท่กว่า แต่ไฟมันไม่ค่อยมีครับ แต่ผมชอบในความที่มันเป็นปีกแบบนี้มันดูล้ำมากๆนะครับผม <laughs> เอาละทุกคนครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก่อนเข้าไปรับชมด้วยนะครับ แล้วใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับเพื่อที่จะมาเปิด lucky draw เจ้าตัวนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มา
ปืนใหม่ปืนใหม่มันก็ดีอยู่นะไม่มีแม็กมันก็
เออ มันกระสุนน้อยไปว่ะ
โดนยัดมัน
เออจริงพี่อ่ะเพื่อนอีกคนนึงเพิ่งเกิดหรือเขารอดอยู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวปกติตัวละครเรามันจะอยู่ตัวแรกก็ใช่เหรอทำไมผมอยู่ข้างหลังเลยวะ
ที่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าที่ออกมาหรือเปล่า
โอ้โห ทุกคนครับดีครับผม
ชอบปีกว่ะ
เป็นร่มระดับ legend นะครับ
เดี๋ยวจบ เดี๋ยวเราไปกดปีกนะ
ตอนที่โดดแรกๆเนี่ย ก็มีจะมีเสียงนิดนึงนะ ดูดีสวยมากเลยอะ
ไม่เอาแบบเหลือแค่ตัวละครกับปืน
รอบนี้ก็จะมาแนวแบบ real life หน่อยนะเพราะว่าก็จะพูดคุยกันแบบนี้แหละนิดนึง
ถ้าเป็นตัวเดียวลงกับท็อปเลย อุ้ยคิดมันได้ปืนด้วย
อุ้ย เชี่ย โห ได้ได้ท็อปจัดมาดิท็อป โอ้โหกำลังคุยมันเลย เมื่อกี้ใครปาดปืนไปอะท็อปปะ
ไม่มันพี่ท็อปก็ไม่ได้มันมันเลือกยิงพี่เบสไงมันไม่ยิงครับ
เออ เกลียดว่ะ
โคตรปั่น
<laughs> เกลียด skin ใหม่
แจ่มแจ่มยิง
พี่
หรือเปล่า
ถึงคนเลย
เบสแม่งรับ
รับจัดอะไม่เป็นไร
นี่นี่นี่มันมี ATV อันนั้นอ่าเนี่ยเนี่ยคันนึง
เออเออ ไหนไหนพี่วิทย์พาไปดูดิ เอ้ยเอ้ยมันบินอยู่ข้างบนพี่
แต่อันนี้มันต้องท
แล้วนู่นอะไรนะพี่
เห็นปะ เออ ไหนพี่พี่ดูหน่อยรีวิวคนดูหน่อยดิ ขึ้นได้ปะ
อืมครับ
มันขับยังไงอ่ะมันขับไงก่อน
มันต้องมีภารกิจถึงจะขึ้นได้
ำมันมันต้องทำ quest
เอ้า
อ๋อนี่ไงผมขึ้นได้เลย
พี่
เอ้าเฮ้ย แล้ว skin ผมอ่ะ
พี่มีภารกิจ
เอ้า
ขึ้นได้นะ
หรือเปล่า
เอ้าดูดิ
ไม่รู้ว่า
โอ้ แล้วที่ผมใช้ skin มา โอ้โกงว่าอะไรวะ โอ้ไม่รู้
เปลืองตังค์ฟรี
รู้งี้ไปเติมแล้ว เชย จี เอ็ม หลอกขายพี่
จริงอันนี้เจมหลอกจริง
<laughs> โอ้จะมารีวิวคนดูเขารู้กันหมดแล้วเนี่ย <laughs> อะไรวะ
มันทำภารกิจมันทำภารกิจมันก็ขึ้นได้แล้ว
เอ้ยแต่อาจจะมีข้อดีเฮ้ยพี่พี่พี่วิทย์หันขวาไปดิเห็นตัวละครปะ
เออมันทำภารกิจอะไรอ่ะ นี่ไง
ตัวละครผมปะน่ะพี่ไปดูดิใช่เลย
แล้วก่อนของพี่อ่ะ
<laughs> ใช่เลย
อ๋อ มันไม่พูด มันไม่พูดอะไรเลยอะ
<laughs> อะไรวะโอ้ไม่เป็นไรถือว่าเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ไหมพี่
แล้ว
ATV ธรรมดาไม่จำเป็นอ๋อหรือว่าเราแบบข้อดีก็คือเราขึ้นขึ้นที่ไหนก็ได้ที่มันมี
แล้วเขา
ATV วะเอ๊ะมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้พี่พูดปลอบใจผมหน่อยดิ
ไม่ต้องตอบแล้วพี่นี่ไงขึ้นขับโชว์แล้วหนึ่ง
<laughs> เฉยตกใจเลยพี่วิทย์ขึ้นได้เมื่อกี้
ภารกิจอะไรอ่ะผมไม่เคยทำภารกิจอะไร
เออ
ทำอะไรเลย
ตอนแรกที่มันมาจำได้ว่าขึ้นไม่ได้ก็เลยไม่ขึ้น
ผมวิ่งมาผมกดยน
ไม่มันน่ามันน่าจะภารกิจค้างของพี่อ่ะถ้าถ้าเรามีภารกิจค้างไว้มันจะให้ขึ้น
เลยแม่ โอ้เศร้า
มันมีขึ้นบอกว่าให้ให้ให้พี่ทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อให้ขับพันเมตรนี่หรือเปล่า
เออนั่นแหละแสดงว่าของพี่มีภารกิจให้ขับไปถึงพันเมตรอ่ะ แต่ถ้าภารกิจนี้เสร็จแล้วพี่ไม่ขับไม่ได้แล้วรอบหน้าขับได้
ก็ไม่รู้ว่าพี่พี่เบสก็เหงาอ่ะแค่นั้น
เออแค่นั้นแหละ
เออเหงาไงอย่างน้อยผมก็
แค่นั้น
เสียเงินเติมทำไมวะเนี่ยโหยังไม่ได้โหลดทรัพยากรเลยด้วยเฮ้ยแต่อาจจะเป็นแบบว่าเวลาตอนที่มันแบบหมดกิจกรรมขายอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีไม่ไม่ได้มันก็ไม่ใช่หรอก
ขับได้ ใช่พี่ เออได้โชว์ตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบ
ได้โชว์ตอนนั้นตอนนี้
เพโตวินเว้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบรถธรรมดาแต่ว่ามันไม่สวยอะไรไปช่วยได้ดีท้อ
โอ้อันนี้ปลอบปลอบใจตัวเองอย่างหนักเลยนะ
เออ
โอ้
ปอบไม่รู้จะปอบยังไงแล้ว
จะตอกย้ำอะไรขนาดนั้นเอาวะเศร้าใจวะถ้าใครรู้นะครับผมทุกคนครับใครวิเคราะห์ยังไงนะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าเออมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังเศร้าอยู่เฮ้ยทำไมมันขึ้นได้วะตอนนี้ก็ยังงงอยู่นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะยังไงก็ตามนะครับอนาคตมันจะอัปเกรดยังไงนะแต่ตอนนี้ผมก็จะเอาตี้ของผมเนี่ยขับเป็นรถ
แล้วก็รอที่
ATV เจ้าตัวนี้แหละเพื่อที่เป็นการขับอ่า ขับลุยแล้วก็ยิงมันๆนะครับ
เอทีวีเล่นนี่ก็ ซีกับลูกซอง
อ่าเสร็จท็อปดิ
ป่าป่าได้เวลาแล้วป่ะพี่ เราเล่นแก๊งแบบนี้ดีกว่า
เบิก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 
นี่นี่ พี่ชิบะ
ขอกระสุน เอ เค หน่อยขอกระสุน เอเคหน่อยพี่วิทย์
เบิกเบิกเบิก ได้เลยพี่เดี๋ยวหารถก่อน ยังไงพี่
มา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 พวกเรา
กระสุนเอเคพี่
ได้เวลาละได้เวลาทำคอนเทนต์ละยาฮู
อ๋อเกาะไว้เอาเกาะไว้พี่เอาเกาะไว้
เอามามามายังไม่กดแล้วกัน เดี๋ยวพี่ขับคนละคันก่อนปะไปป่วนก่อนแล้วกันไปใครก็ได้กด ATV เอากดได้ไม่ได้เอาไปคนละคันเลยปะเดี๋ยวพอเจอคนเดี๋ยวเราค่อยแบบป่วนเอ้ยขับชนก่อนก็ได้ครบยังอ่ะ
ได้พี่ ขับอีกแค่มันก็ อุ๊ย
แต่เนี่ยท็อปชอบคิด
เออคิดเหมือนกันไหนไหนไหนเรามาจอดคู่กันหน่อยเรามาจอดคู่กันหน่อยจอดจอดสี่คัน
เอ้ยเหมือนกัน
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรวะ
ทำไม
เกะกะวะครับ
เฮ้ย
เขาเกะกะ
ของใครของใคร skin ไม่เติมอ่ะของใคร skin ไม่เติมอ่ะดูไม่ออกว่ะฮัลโหล
แมง แมงมุมแมงแมงมุม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอจะเอาเป็นรูปหน้าปกนะเรียงยืนเรียงกันแบบ tic tac toe หน่อย
นี่เนี่ยมาที่โล่งๆนี่
เอาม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 า <laughs> ขับไปสี่คันนี่แบบ
เอ้ย
หลอนอะ
ชนอีกแล้ว
มามาขยับมาใกล้ๆตัวตัวพี่หน่อยท็อปป่ะพี่วิทย์ขอขออยู่ล้อมซ้ายขวาหน่อยได้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบมาไม่เต็ม แต่พี่วิทย์อีกนิดนึงพี่วิทย์เกือบได้ละเชดเคโคตรต่อโคตรหล่อเท่โอ้โหปะ
ถอยถอย
ปะปะปะไปไหนก่อนดี
ตัวตัวอะไรวะ
นี่นี่นี่โหลดเอาโหลดเอาชนนะชนนะเล่นแบบขับชนขับชนมานะ
ปั่นจัด
<laughs> แก มันมันคือตัวอะไรวะทำไม
ต้องชนตัวเดียวกันดิ
skin หน้าตามันดูคล้ายๆหมีปะแต่มันเป็น
มันมันมันไม่เหมือนรถ
แมงมุมปะ
legend เลยวะท็อป
เออแปลกๆวะ
แกะเอ ที วี
มันคือรถ legend
เฮ้ยรถว่ะรถว่ะ มาละมาละมาละเรามาตอมเรามาตอม
อ๋อนี่ไงภาร อ๋อมันขึ้นแล้วไงภารกิจเสร็จสมบูรณ์
มาแล้วมาละมาละมันจะเหวอเปล่าวะ
มีรถมามีรถมา
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่ข้างบน
เอ้ยรู้จักป่าลุยอ่ะรู้จักป่า
มาชนมาชนตัวข้างบนก่อน
ลงไปยิงแม่งเลยเดี๋ยวมันปาระเบิดใส่
เบิด ระเบิด โดดลงมาแล้วโดดมาแล้ว
เล่นอะไรวะเนี่ย
ระเบิดตาย
มีข้างบนข้างบนนี้ได้ปะ
อ่ะพี่ชนเลยก่อแตกไปแล้วก่อแตกไปแล้วชนหน่อยพี่ชนชนมันพี่ไม่ได้ชนผมชนมันชนมันไม่ใช่ชนผม
ชนแล้ว ชนแล้วชนแล้ว อยู่ไหนวะ
โดนโดดไปแล้วโดดไปแล้ว สลิงสลิงอยู่สลิง
โอ้ยอยู่ตรงลิงอยู่ตรงลิง
ก่อแตกอีกรอบนึง
สวยท็อป
แม่ง
ตานี้ตานี้แบบจะไม่ลงเลยเอาจริงมาพี่วิทย์ได้เวลาขี่หลังแล้วมามาเราเราเราได้เวลาขี่หลังกันแล้วมาท็อปท็อปท็อปอยู่กับพี่ไปหนึ่งเลยอ่า
แล้วมันปารถระเบิดไปแล้วว่า
loadout ตรงนี้เปิดวะ ป่ะ <laughs> ยาฮู เสียงมันก็เกรียนดีนะ
ดีวะ
มันปาระเบิดใส่มันมันโกงกัน
เออ ก็หลังจากที่ฟังนะทุกคนคือเสียงมันมีเสียงรถด้วยนะแล้วก็เวลาเนี่ยมันกระโดดได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ โอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ <laughs> เอาดิพี่ยิงได้ปะ
เอาไงเอาไงเอาไง
ยิงดิยิงดิยิงได้ปะ
มาป้อมปืน เฮ้ยถือถือผิดถือผิด
เฮ้ยพี่มันยิงเราไม่ได้หรอก
ข้างหลัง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 
รถเรามัน
อุ้ยอุ้ย
ชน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 
จะอ้วกพี่จะผมจะอ้วกแล้วเนี่ย
พี่ยิงดิพี่ พี่ยิงรถมัน ยิงมันยิงรถมัน
โดนชน
ยิงยิงอยู่พี่ยิงอยู่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่เอาไปพี่
มันจะพังแล้วพี่ <laughs> ได้ปะโอเคพี่ปล่อยมันปล่อยมันไปต่อบนเลยต่อข้างบนเลยไปต่อข้างบนเลยเฮ้ยนี่ไงพี่เห็นปะ
มาป้อมปืนดิป้อมปืนเออเอาเอาอ้วกจะแตกแล้ว
เอาเลยพี่ยิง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 เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย
อ้วกจะแตกแล้ว ไหน
สวยพี่
เออเอาเอา อ้วกจะแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวยิงแบบไกลๆอยู่อ่ะพี่
อ้วกจะแตกแล้วเลยคน
มาเป็นแก๊ง
กระสุน ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยแต่ อันนี้เอ้ยเนี่ยพี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะพี่
เห็นนะพี่เห็นนะเห็นนะเดี๋ยว
บอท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  บอทปะเนี่ยเฮ้ยพี่บอทปะเนี่ยยิงดิ
โอ้ยโอ้ยอย่าชน
เฮ้ย
เออเอา
โอ้จะพังแล้วว่ะ
เอา
เฮ้ยเหมือนข้างบนมี ATV ป่ะเมื่อกี้ โอ้ตอนนี้ผมไม่คิวอะยอมไม่ไม่ได้คิวอะ
พี่ลองมาเปลี่ยนเป็นคนยิงดูไหมครับ
อ่ะมามามาเดี๋ยวผมยิงมา
อ้วกเหมือนจะออกเลยลองเป็น เอฟ พี พี เอ้าเอ้า
เอาเอาเอาหลอนละ
ค้างเป็น เอฟพี พี ไปเลย
เออว่ะพี่จะอ้วกแตกว่ะ โอ้ หาด้วยหาด้วย
นี่มี ATV คันหนึ่งอยู่ตรงสามแยก
ยิ่งจังหวะรถตีลังกา
จังหวะนี้แบบตี้บันเทิงเลยเว้ยทุกคนโอ้โห
บอกเลยยิ่งจังหวะรถตีลังกา
คือแบบ
อ้วกกระชู
เอาจริงนะเอ้ยนี่ไงคันใหม่
เออพี่เปลี่ยนเปลี่ยน
โอเคโหคือหลอนมากเฮ้ยพี่ได้ยินเสียงในฟาร์มได้ยินเสียงในฟาร์มไปไปทุกคนได้เวลาแล้วครับโคตรเกลียด
ไม่เห็นนะท็อปกับอีกคนเขาจะยิงกันยังไง
โคตรเกลียดเลย เฮ้ยเอาปั่นดีกว่าปั่นปั่นท็อปสายปั่นไหม เฮ้ยเห็นป่ะพี่ข้างบน ชะลอหน่อยชะลอหน่อยอย่าขับเร็ว พี่อย่าขับเร็ว <laughs> ผมเวียนหัว
ท็อปตายไปเลย
อย่าขับเร็วอย่าขับเร็วเอาพี่พิชชนได้เหรอ
ขับช้า
อยู่เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวเหลืออีกตัวไอพี่เนี่ย
ๆของพี่อะ
เออเอาว่ะเอาว่ะได้เว้ยโอ้โห <laughs> จะอ้วกแตก เตากาชิบัสตาเอ้ยมีตัวหายตัวเหรอเมื่อกี้ใช่ปะ
กระโดดตาย หายตัวอยู่ไหนท็อป
หาหน่อยหาหน่อยจะอ้วกแล้วเร็วท็อปพี่วิทย์อย่าขับขึ้นเนินลงเนินได้ปะผมจะอ้วกแล้ววะ
บอกเลยอ้วกอ่ะ
นี่ โอ๊ย
เร็วจะตาย
นี่ไปได้ทุกสถานที่เราบอกเลยครับนี่
ได้ว่ะสเต็ปกระโดดมันยังมีเว้ยเออสวยพี่
นี่กระโดดข้าม
ขอออกก่อนไม่ไหวปะอ้วกจะแตก ไม่ไหวจริงเฮ้ยไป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 เฮ้ยเฮ้ยท็อปท็อปผิดคอนเซปต์อ่ะท็อปผิดคอนเซปต์อ่ะไม่ได้ท็อปแก๊งเรามันมาแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ยได้ยินเสียงขวาในบ้านพี่
มันอยู่ไหนท็อป
ในบ้านหลังนี้แหละพี่ เฮ้ยเป็นเข้าไม่ได้พี่ เฮ้ยเข้าได้เหรอแล้วออกยังไงอะออกได้ปะ โอ้ชิบหายละ
ไม่อย่าตาย
ออกได้ปะ
ตายอยู่
เชียร์เราเอาหรอก เฮ้ยไหนวะ ชิบหายละ
อยู่บนหลังคา
โอเคครับ
มันอยู่ไหนท็อป
บนราคา
บนหลังคาเหรอ
บนราคาบนราคา
มันมีตัวไกลอยู่นะ เดี๋ยวบนหลังคาเดี๋ยวเล่นให้แป๊บนึง
ตกใจน็อกพี่
อุ้ยบนหลังคาติดแถบบนหลังคาอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
สวย
ก็ตายเลยครับครับ
ท็อปโดนอะไรท็อป
ตายแล้วเมื่อกี้
พี่วิทย์อะเกินไปเมื่อกี้
เขาขี้เกียจเล่นเหรอ
พี่วิทย์แบบไม่สนอะไรเลยอะเข้าบ้านอะ เฮ้ยเก็บปืนผิด
ใครจะเข้าบ้านมาชนท็อปทำไมชีวิตอะ
เออกะจะชนอะไม่ให้ยิงอะเมื่อกี้สกัดดาวรุ่งอะ
ทำอยู่นี่
ไปพี่ต่อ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 ออกได้ปะเนี่ย
เฮ้ยพอดีเลย ไหนรถพี่ ออกไม่ได้แล้วพี่
ปวดหัววะออกได้ปะเนี่ยอ่ะมีอีกลำเหรอเฮ้ยผมขอได้ไหมลำเนี้ย
ถ้าท็อปจะเซิร์ฟเองท็อปไม่ต้องเซิร์ฟได้
หยอกไม่ได้
ไปพี่ไปพี่วิทย์ลุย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 
เปิดด้วยกันกันดู
เฮ้ยออกได้ปะน่ะเหมือนจะออกได้นะไม่ได้เหรอ ยากนะน่ะพี่พี่วิทย์ชอบเล่นพี่เลนจัด
มันเลี้ยวเร็วเกิน
โอ้โหดูดิเอาได้อะได้ครับ
แล้วทำไมมันเข้าได้มันออกไม่ได้อะทำไมตอนออกแล้วความสูงมันเปลี่ยน
เออ
มันเข้าด้วยความเร็วหรือเปล่า ไปพี่หาหาหา
เป็นหมด
พี่ไม่ได้ตามเนาะ
เฮ้ยมีร่องรอยว่ะมีร่องรอยว่ะแถวเนี้ย
มีซากมีซาก
แต่เอาจริงๆนะทุกคนถ้าเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่
กระหน่ำดีพี่
พี่อยู่นิ่งๆดิเฮ้ยพี่มีคนยิงเราไกลๆว่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บนเขาบนเขาพี่บนเขา
เออไปไปบนเขาก่อนไปบนเขาก่อนปอดช่างมันเวลาพี่เจอมันพี่
ครับเราดูซองออฟนะครับ
เวลาพี่เจอพี่หยุด
เฮ้ยนี่เลยพี่เพียบข้างหลังก็มีพี่
โอเคโอเค พี่อะไรนะพี่ผมเวียนหัวละ ขับไปหามันเลยพี่ชะลอพี่ชะลอ เอ้ยพี่
นี่เลยพี่ยิงเลยพี่เอาจริงเอาจริงยิงเลยพี่
ก็แตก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 อีกนิดเดียวขับลงไป
ยิง ยิง เอาจริงยิง ยิง ยิงพี่ยิง
<laughs> ได้พี่ ซ้ำก่อนซ้ำก่อนเอ้ยเอ้ยไหนวะ
นี่พี่ข้างบน
ขับไปพี่ขับไปขับไปขับไป
ข้างหลังก็มี เอายิงยิงเลย
เอาบอทเหรอ
ปวด
<laughs> ขอซ้ำเลยตัวเนี้ย ได้ไม่ได้พี่เดี๋ยววะ ไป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 มาวะนี่มันแก๊งอะไรวะเนี่ยได้อยู่นะเฮ้ยแต่ทำไมรู้สึกว่ารถมันถึกวะหรือว่ามันยิงยากวะพี่
ถึกพี่ถึกผมว่ามันถึกอ่ะนี่พี่พี่บนเขาบนเขาบนเขา
มันยิงยาก
อ่าดีมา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 อยู่ไหน
มีนอนอยู่พี่
เอาเฮ้ย <laughs> เฮ้ยปั๊บ เชี่ยมันที่คืนหนีมันขึ้นหนี ไปพี่ขับตามตามพี่ เอาฮิตอีกแก ใจเย็นท็อปท็อปอย่าสกัดดาวรุ่งท็อป เฮ้ยโอ้ยเกือบไปละ พี่เมื่อกี้มันมันกดต่ำไม่ได้เว้ย
มีตัวสแกนอยู่หรือเปล่า
โอ้ถอยหลังเลยพี่งั้น
เออมีตัวสแกนแถวนี้
เจอแล้วเจอแล้วมามามาเจอแล้วเจอแล้ว
มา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 
ท็อปดาวลูกมาแล้วท็อป
เนี่ย smoke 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 smoke
ดาวรุ่ง เกือบลิงกันเมื่อกี้ไหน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  เฮ้ยเอาว่ะพี่
พี่ข้างบนเลยพี่โดน
จอดเลยพี่เจอแล้วจอดเลยโอ้ยพี่พี่
พี่กระหน่ำเลย
พี่หลบก่อนพี่ผมจะตายพี่หลบ
พี่ ผมว่าไม่ค่อยจะสวยอะพี่ ลงแล้วพี่
ต้องลงแล้วว่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยมาไต่อะไรวะเนี่ย
เออยังไม่ตายอีกท็อปเอาเข้าไปเออตายแล้วท็อป
อ่ะพี่ต่อต่อต่อพี่ ได้อยู่ได้อยู่เออแต่แต่คนโดนคนซ้อนอ่ะมันโดนยิงง่ายเกินอ่ะ
ใช่พี่เพราะผมตกรถเพราะแบบนี้
เออเอ้ยแต่คนขับมันนอนขับแล้วนะโคตรเท่
เหลือตัวเดียวนะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวขอนะขอนะ
หาเลยพี่ พี่ชิบะ
แต่น่าจะอยู่ในบ้านหลังเนี้ยใช่ป่าวะพี่สรุป
เดี๋ยวไปทุกหลัง
สรุป อี พีนี้ไม่ได้ดูล่มอ่ะ
อ๋อเรียบร้อยตายวง
ดูแต่รถอ่ะอ้าว winner มาเลยกันครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นโอ้สุดว่ะ โอเคครับผมทุกคนครับก็วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับมันเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่แปลกมากเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำได้นะเพราะว่าตอนแรกพวกผมก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนี้นะแต่บอกตามตรงเลยนะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นได้ผมไม่รู้ว่าทำไมรถมันถึงถึกเว้ยแล้วก็ข้อเสียก็คือคนซ้อนอ่ะมันโดนยิงง่ายครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาที่กดเข้าไปป้อมปืนอ่าแบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะโหมันค่อนข้างที่จะเวียนหัวมากและตอนนี้ผมก็เริ่มเวียนหัวแล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าสนุกนะทุกคนใครที่อยากจะได้เดี๋ยวผมขอสืบภารกิจหน่อยดิก็หลังจากที่ดูผมก็ไม่รู้ว่าภารกิจมันอยู่ตรงไหนเว้ยทุกคนต้อง sorry จริงๆนะใครอ่ะที่แบบรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำยังไงเพื่อที่จะได้ขับแบบพี่วิทย์ได้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆด้วยนะทุกคนเติมมารู้สึกว่ามันเล่นแบบสายฟรีได้ผมก็ยังงงอยู่เลยว่ามันเป็นไปได้ยังไง โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี spoil เรื่องของ skin ที่เป็นภารกิจด้วยนะ Man o' War นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาจัดให้ทุกคนดูนะครับเรื่องของการไต่ลงไต่ rank เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการแต่งปืนรัวๆเลยนะครับผมในช่วงนี้นะทุกคนรอติดตามมาได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ